สู้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับหนูในตำนานขึ้นรถเกรดแล้วครับ
<laughs> ขึ้นเลยอ้าวสวัสดียามบ่ายครับ
สวัสดีบ๊ายบาย
เออเจอกับป๋ารงค์อีกแล้ว นี่มาลุยงานต่อยามบ่าย เออ อะไรนะ รุ่น
คนเดียว
เรือคนเดียวเหรอใส่หมวกด้วยป๋าใส่หมวกด้วย เออถอดเออ <laughs> เยี่ยมอ้าวร้อยสี่สิบจี ป๋ารงค์อ้าวเปิดแอร์หน่อย นี่ ได้เวลาทำงานแล้ว จากที่เราพักกินข้าวกลางวันร้อยสี่สิบ จี ร้อยสี่สิบ เฮดรังเกเดอร์ก็แผ่นดิสหมดครับ ก็เลยได้มาขับเจ้า John Deere ก่อน เออ ไป <laughs> เอาคนขับรถเกรดในตำนาน ป๋ารงค์เจ็ดสิบบวก เออ อายุของแก เอารถไม่วิ่ง ระบบเกียร์มีปัญหา <laughs> เดี๋ยวว่าเหมือนของรังเกเดอร์อีก ไอเกียร์ถอยก่อนป๋าถอยก่อน เออ ไปแล้ว เออ ออกตัว เมื่อกี้ใส่เกียร์ไม่รู้สึกว่ารถไม่วิ่งครับ พอก็วิ่งก็กระชากไปเลย กับการ มิกลูกรัง ชั้น sub base นี่ครับ ชั้น sub base ครับ เออ เออ นี่สไลด์แล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นั่นแหละ ไปแล้ว เออ คันร้อยสี่สิบเฮดเราก็รอเทเลอร์อยู่ครับ จะเอาไปถอดเกียร์เปลี่ยนแผ่นดิสแผ่นดิสหมด เอาหลังจากเดอร์ก็มาขับเจ้า John Deere ก่อนครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ มาตามด้วยเจ้าคันใหม่ครับนี่ เจ้าแฮม เอช ซี หนึ่งหนึ่งเก้า นี่ รถบดสั่นสะเทือนล้อเรียบแฮม คันใหม่ คันนู้นก็ บริษัทเขาจะมาเอาเย็นนี้ครับนี่ เจ้าแฮม ตีนแกะ เอา เจ้า ซี เอส หนึ่งหนึ่ง จี ซี ก็ คนขับไปรับประทานอาหารอยู่ แคท สั่นสะเทือนล้อเรียบแคท รถบดสิบตัน ซี เอส หนึ่งหนึ่ง จี ซี เมโทรแคทนี่ มาดูคันนี้ หรั่งเกรดเดอร์ก็มาขับคันนี้ครับนี่ John Deere เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ นี่ครับหรั่งเกรดเดอร์ก็ รื้อ ลูกรางตากครับ ชั้น sub base ครับนี่ เปียกเอาเรื่องอยู่ครับโดนฝนถล่ม หลายรอบ <laughs> แปลงนี้ก็ ป๋ารงก็มาปูบดอัดไปรอบหนึ่งแล้วครับ แต่ก็ยังชื้นๆอยู่ นะครับยังไม่แห้งดี หรั่งเกรดเดอร์ก็เลยมารื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็ สักพักหนึ่งครับ ค่อยตีกลับใจร้อนไม่ได้ เดี๋ยวได้รื้ออีก นี่ครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ John Deere เกรดเดอร์ในตำนาน อึ๊บ ก็นู่นแหละ เจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช น่าจะอีกประมาณ ครึ่งเดือนมั้งครับ กว่าจะเสร็จ สตาร์ทเครื่อง สวิตช์กุญแจ คันเร่งมือนี่ปัก ตึมติดแล้ว นี่ครับเป็น ตัวยก Scandify ครับ Scandify หน้านี่ Scandify ตัวนี้ ความใบมีด หงายใบมีดครับ ตัวนี้สไลด์ใบมีดครับ สไลด์ใบมีด ตัวนี้ขยับเฟรมใบมีด ตัวนี้วงเดือนครับหมุน อ่ากระโทนยก ซ้ายขวาครับตัวนี้ซ้ายตัวนี้ขวาครับ นี่ ตัวนี้เอวอ่อนครับนี่เอวอ่อน แต่ตัวล้มล้อเราดัดแปลงมาใช้ตรงนี้ครับของเก่าเขาจะอยู่ตรงนี้ ล้มล้อ เอา หรั่งเกรดเดอร์ขณะทำงานก็จะ ถ่ายให้ดูไม่ได้ครับ เพราะว่า มันจะสั่น <laughs> กลัว เอฟ ซี จะตาลายครับ เอา ทำงานก่อนครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ